นิทานเรื่อง หนูน้อยหมวกแดง ในหมู่บ้านเล็กๆมีเด็กหญิงชื่อ หนูน้อยหมวกแดง เพราะเธอชอบใส่หมวกสีแดงที่คุณยายทำให้วันหนึ่งคุณแม่ของหนูน้อยหมวกแดงให้เธอนำขอนมไปให้คุณยายที่ป่วยอยู่ในป่า ก่อนเดินทางคุณแม่เตือนว่า อย่าไปนอกทางนะลูก แต่หนูน้อยหมวกแดงก็ไม่สนใจและเลือกที่จะเดินเล่นในป่าจนได้พบกับหมาป่าตัวใหญ่หมาป่าถามว่า หนูน้อยไปไหนหรือ หนูน้อยตอบว่า ไปเยี่ยมคุณยายที่บ้านในป่าหมาป่าเห็นโอกาสจึงรีบไปถึงบ้านคุณยายก่อนหนูไปถึงและกินคุณยายไปจนหมดจากนั้นมันปลอมตัวเป็นคุณยายและนอนรอหนูน้อยอยู่บนเตียง เมื่อหนูน้อยหมวกแดงมาถึงเธอสังเกตเห็นว่าคุณยายดูแปลกไปแต่หมาป่าก็หลอกให้เธอเข้าไปใกล้ๆและแล้วมันก็จับหนูน้อยไว้ แต่โชคดีที่มีนักล่าผ่านมาพบเขาได้ยินเสียงร้องของหนูน้อยจึงเข้ามาช่วยและช่วยทั้งหนูน้อยและคุณยายออกมาจากปากหมาป่าได้สำเร็จจากนั้นหนูน้อยหมวกแดงก็เรียนรู้ว่าการฟังคำเตือนของผู้ใหญ่เป็นสิ่งสำคัญและเธอสัญญาว่าจะไม่ทำผิดอีก สอนใจ อย่ามองข้ามคำเตือนของผู้ใหญ่เพราะมันอาจช่วยให้เราหลีกเลี่ยงอันตรายได้ นิทานเรื่อง หมูสามตัว ในหมู่บ้านเล็กๆมีหมูสามตัวที่ตัดสินใจสร้างบ้านเพื่อป้องกันตัวจากหมาป่าที่ชอบมากินหมูวันหนึ่งหมูตัวแรกสร้างบ้านจากฟางมันทำงานอย่างรวดเร็วเพราะคิดว่าไม่ต้องใช้เวลามากแต่หมูตัวที่สองใช้เวลาอีกนิดหน่อยและสร้างบ้านจากไม้ ส่วนหมูตัวที่สามเลือกที่จะสร้างบ้านจากอิฐมันรู้ว่าบ้านอิฐจะใช้เวลานานแต่ก็จะมั่นคงมากกว่า เมื่อบ้านของทั้งสามตัวเสร็จหมาป่ามาเห็นหมูตัวแรกอยู่ในบ้านฟางหมาป่ากระแทกบ้านฟางจนมันพังทลายหมูตัวแรกจึงวิ่งหนีไปหาหมูตัวที่สองที่บ้านไม้ เมื่อหมาป่ามาถึงบ้านไม้มันก็พยายามกระแทกจนบ้านพังอีกครั้งหมูทั้งสองตัวจึงต้องวิ่งหนีไปหาหมูตัวที่สามที่บ้านอิฐ หมาป่าตามมาถึงบ้านอิฐและพยายามจะทำลายบ้านแต่ไม่สามารถทำได้มันพยายามอยู่หลายครั้งแต่ก็ไม่สำเร็จ ในที่สุดหมาป่าก็หมดแรงและหนีไป หมูทั้งสามตัวรู้สึกโล่งใจและดีใจที่มีบ้านที่มั่นคงพวกมันเรียนรู้ว่าการทำงานหนักและการใช้เวลาจะนำไปสู่ความสำเร็จ สอนใจ ความพยายามและการทำงานหนักนำไปสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืน นิทานเรื่อง นกน้อยกับท้องฟ้า ในป่าใหญ่มีนกน้อยชื่อว่า นกฟ้าที่มีความฝันอยากจะบินสูงขึ้นไปบนท้องฟ้านกฟ้าอิจฉานกตัวอื่นๆที่บินสูงและเล่นกันอยู่บนก้อนเมฆวันหนึ่งมันตัดสินใจที่จะฝึกบินให้ได้นกฟ้าหาเวลาฝึกบินทุกวันมันจะเริ่มต้นบินจากกิ่งไม้สูงและค่อยๆเพิ่มความสูงขึ้นเรื่อยๆแต่ครั้งแล้วครั้งเล่ามันก็มักจะพลาดล้มลงไปบนพื้นหรือตกลงไปในพุ่มไม้แต่ก็นั่นแหละมันไม่ยอมแพ้มันตั้งใจที่จะทำให้ได้ ในวันที่นกฟ้ารู้สึกท้อใจมันนั่งอยู่บนกิ่งไม้และเริ่มคิดว่าบางทีความฝันของมันอาจจะไม่เป็นจริงแต่เพื่อนๆในป่าได้เข้ามาให้กำลังใจมันจึงตั้งใจฝึกต่อไปวันหนึ่งนกฟ้าตัดสินใจที่จะลองบินให้สูงที่สุดเท่าที่มันจะทำได้มันเก็บแรงทั้งหมดที่มีและเริ่มบินขึ้นอย่างเต็มที่ครั้งนี้มันรู้สึกกอถึงแรงลมที่พัดพามันไปข้างหน้าในที่สุดนกฟ้าก็บินขึ้นไปสูงกว่าที่เคยเป็นและได้เห็นทิวทัศน์ที่งดงามของป่าและท้องฟ้า นกฟ้ายิ้มและรู้ว่าความพยายามของมันไม่เคยสูญเปล่าและมันสามารถทำความฝันให้เป็นจริงได้สอนใจความพยายามไม่เคยสูญเปล่าและความฝันสามารถเป็นจริงได้หากเรามีความตั้งใจ นิทานเรื่อง สิงโตและหนู การครั้งหนึ่งในป่าลึกมีสิงโตตัวใหญ่เป็นราชาแห่งสัตว์ป่าวันหนึ่งขณะที่สิงโตนอนอยู่ใต้ต้นไม้หนูตัวน้อยได้วิ่งเล่นและ accidentally วิ่งไปชนหางของสิงโต สิงโตตื่นขึ้นมาและโกรธมาก ใครทำให้ข้าตื่น มันคำรามเสียงดังหนูกลัวมากและพูดว่า ขอโทษค่ะข้าไม่ได้ตั้งใจถ้าข้าได้ช่วยท่านในวันไหนท่านจะไม่ทำร้ายข้าใช่ไหม สิงโตขำเสียงเล็กๆของหนูและคิดว่ามันเป็นเรื่องตลกที่หนูตัวเล็กจะช่วยราชาแห่งสัตว์ได้แต่สุดท้ายมันก็ปล่อยหนูไป ไม่นานหลังจากนั้นสิงโตอยู่ในกับดักของนักล่ามันพยายามดิ้นให้หลุดแต่ยิ่งดิ้นก็ยิ่งติดแน่นหนูที่เห็นเหตุการณ์ก็รีบมาช่วย มันกัดเชือกในกับดักจนในที่สุดสิงโตก็หลุดออกมาได้ ขอบคุณมากหนูน้อยข้าไม่เคยคิดว่าผู้เล็กจะช่วยข้าได้ สิงโตพูดด้วยความซาบซึ้งหนูยิ้มและตอบว่าไม่ต้องขอบคุณหรอกค่ะบางครั้งความช่วยเหลือมาจากที่ที่เราไม่คาดคิด สอนใจ ไม่ว่าคุณจะมีขนาดเล็กหรือใหญ่ทุกคนสามารถช่วยเหลือกันได้และอย่าประมาทใครเพียงเพราะขนาดของพวกเขา นิทานเรื่อง เจ้าชายกับเจ้าหญิง ในอาณาจักรที่ห่างไกลมีเจ้าชายชื่ออาเธอร์ และเจ้าหญิงชื่อลินลี่ อาเธอร์หลงรักลิลลี่มากแต่เจ้าหญิงไม่เชื่อในความรักของเขาเธอคิดว่าเขาเป็นเพียงเจ้าชายที่หลงตัวเองอาเธอร์จึงตัดสินใจเดินทางเพื่อค้นหาความหมายของความรักเขาไปพบกับผู้คนมากมายและเรียนรู้จากประสบการณ์ของพวกเขาเขาได้พบกับหญิงสาวที่รักเขาอย่างจริงใจและช่วยสอนเขาถึงความรักที่แท้จริง เมื่อเขากลับมาที่อาณาจักรเขาได้พบลิลลี่อีกครั้งและบอกเธอเกี่ยวกับสิ่งที่เขาได้เรียนรู้เขาพูดถึงความสำคัญของความเข้าใจและการยอมรับตัวเองและคนอื่นลินลี่เริ่มเข้าใจถึงความรักที่แท้จริงและในที่สุดพวกเขาก็ได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข สอนใจ ความรักที่แท้จริงมักเกิดจากการเข้าใจและการพัฒนาตนเอง